ถ้าฉันมีพนักงานที่ร้านแบบนี้ ฉันไล่ออกไปนานแล้วล่ะค่ะ ก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนไง ฉันไม่ได้สั่ง นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ส้มซ้ำ
ผมต้องขอโทษทีครับ
นี่อย่างดีนะ ที่น้ำหกแค่บนโต๊ะอะ ถ้าโดนเสื้อผ้าฉันแล้วก็ แกตายแน่
เดี๋ยวผมจะเช็ดโต๊ะให้นะครับ
รีบเช็ดเลย
ครับครับ
เช็ดดีๆเลยนะ
ครับ
แค่งานง่ายๆแค่เนี้ย ถ้าแกยังทำไม่ได้ ก็กลับไปเลี้ยงควายเถอะไป
เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนแก้วให้นะครับ
อะไรของมันวะเนี่ย หงุดหงิดแต่เช้าเลย
อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับลูกค้า
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันบอกว่า ฉันสั่งแค่ผัดกะเพรากับข้าวเปล่าหนึ่งจานนี่ แล้วทำไมแกเสิร์ฟผัดเผ็ดมาอย่างเงี้ย อ๋อ ทั้งชีวิตแกเนี่ย โง่ซ้ำโง่ซ้อนจริง
ต้องขอโทษด้วยนะครับลูกค้า งั้นผมขอเก็บนะครับ
นี่ ไหนๆแกก็ทำมาละ ขอชิมหน่อยดิ อืม ก็อร่อยดี ไม่ได้แย่ รสชาติก็ งั้นๆน่ะ งั้นเอาจานไว้บนโต๊ะพี่เนี่ยแหละ อุตส่าห์ทำมาทั้งที เดี๋ยวเอาไปทิ้งก็เสียดายของแย่
ได้ครับ
อืม ไม่เห็นจะอร่อยเลย
ค่าอาหารทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเก้าบาทครับคุณลูกค้า
ทำไมมันแพงจังเลย ไหนเอาบิลมาดูหน่อยดิ เฮ้ย แบบนี้มันไม่ถูกนี่
ถูกแล้วนะครับ ผมก็คิดตามเมนูที่ลูกค้าได้กินไป
มันจะไปถูกได้ไง นี่แกคิดเงินแกงเผ็ดด้วยเหรอ ฉันไม่ได้สั่งมาแต่แรกนะ ไปเปลี่ยนบิลมาใหม่เดี๋ยวนี้เลย
แต่คุณลูกค้ากินหมดเลยนะครับ
ไม่รู้อ่ะ ก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนไง ฉันไม่ได้สั่ง
ฉันว่าเรื่องแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอกมั้งคะคุณ
ไม่ต้อง อ้าว คุณบีเองเหรอ ไม่เป็นไรไม่ได้หรอกนะคะ ก็มันเสิร์ฟผิด มันก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบสิ
แต่ฉันว่าคุณเขียนจ่ายไปดีกว่านะคะ ไหนๆก็ทานอาหารหมดจานเลยนี่คะ
ไม่ได้ค่ะ ก็มันอยากจะเสิร์ฟอาหารผิดเอง ฉันถึงไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องแบบนี้ไปได้ ไม่อย่างนั้น พนักงานของร้านที่นี่ ก็จะเป็นพวกนิสัยเสีย ชอบยัดเยียดอาหารให้กับลูกค้าแบบนี้ตลอด
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า ผมไม่มีเจตนาแบบนั้นจริง
ขอโทษเหรอ ฉันไม่รับคำขอโทษ อุ๊ย บิลก็ไม่มีแล้วนี่ งั้นแกไปเรียกผู้จัดการร้านมาเดี๋ยวนี้เลย ถ้าไม่เรียกมาแล้วก็ ฉันจะรีวิวร้านนี้ผ่านสื่อ แล้วคราวเนี้ย ร้านแกได้เจ๊งแน่
ๆได้ครับ
รีบไปเลย
ครับ
สวัสดีค่ะลูกค้า ดิฉันเป็นผู้จัดการของร้านนี้เองค่ะ
ผู้จัดการร้านมาก็ดีแล้วล่ะค่ะ พนักงานร้านคุณเนี่ย มันสับเพ่า เสิร์ฟอาหารผิดไม่พอ ยังมีหน้ามาคิดเงินจากฉันอีก แบบเนี้ย ฉันว่ามันไม่แฟร์นะคะ
ฉันต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ เอาอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเมนูไหนที่เสิร์ฟผิดอ่ะทางร้านจะรับผิดชอบเอง ลูกค้ารับผิดชอบในส่วนที่ลูกค้าสั่งมาก็พอละค่ะ
เออ ดี อย่างน้อยร้านก็มีความรับผิดชอบ อ่ะ นี่ค่าอาหารของฉัน อ๋อ แล้วฉันจะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าฉันมีพนักงานที่ร้านแบบนี้ ฉันไล่ออกไปนานแล้วล่ะค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ หนึ่ง คงรู้ใช่ไหมว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะค่าอาหารหนึ่งจะต้องเป็นคนรับผิดชอบอ่ะ
รู้ครับ
ส่วนค่าอาหารเนี่ยเดี๋ยวฉันจะหักผ่านเงินเดือน แล้วฉันหวังว่าหลังจากเนี้ยคงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ได้ครับ
ใจจริงอ่ะฉันก็ไม่อยากทำอย่างนี้หรอกนะแต่ว่าฉันก็ต้องทำอ่ะคงเข้าใจนะ
ผมเข้าใจครับ ผู้จัดการทำถูกแล้ว
คิดเงินค่ะ
ได้ครับ ของคุณลูกค้าทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ทิปวันนี้น้องทำงานดีมาก สู้ๆนะคะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณเข็ม
อ้าว คุณเบียร์มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันแค่จะมาบอกว่า โครงการที่เรากำลังจะทำร่วมกันอ่ะ ฉันขออนุญาตยกเลิกทั้งหมดเลยนะคะ
อะไรนะคะคุณเบียร์ แต่ว่า ทางเราก็เตรียมการทุกอย่างแล้วนะคะ จะมายกเลิกแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฝ่ายเราก็เสียหายเหมือนกันค่ะ
นั่นมันก็เป็นปัญหาของคุณค่ะ พฤติกรรมที่คุณทำเมื่อสักครู่เนี้ย
ถ้าฉันมีพนักงานที่ร้านแบบนี้ ฉันไล่ออกไปนานแล้วล่ะค่ะออกไปนานแล้วล่ะค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่า คุณไม่มีวุฒิภาวะในการทำงานเลยสักนิด
คุณเบียร์หมายความว่ายังไงอะ อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องที่ร้านอาหารเมื่อกี้แล้วก็ เด็กเสิร์ฟมันทำผิดจริงนี่คะ ฉันทำไปแบบนั้นอ่ะก็ถูกแล้วล่ะค่ะ ทำไมคุณเบียร์ต้องไปปกป้องมันด้วย นี่ถึงขั้นมาด่าให้ฉันว่าไม่มีวุฒิภาวะเลยเหรอคะ แต่มันก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรกับพวกเราซะหน่อย
ฉันไม่ได้ปกป้องใครค่ะ แต่คนเราอ่ะ ควรจะมีจิตเมตตา เห็นอกเห็นใจผู้อื่นบ้างนะคะ แล้วฉันก็คิดดูแล้วอ่ะ ว่าถ้าต้องทนร่วมงานกับคุณ ฉันขอเลี่ยงดีกว่าค่ะ แบบเนี้ย เหตุผลก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ
คุณเบียร์คะ แต่วันพรุ่งนี้เราก็จะเซ็นสัญญากันแล้วอ่ะ ฉันว่า คุณเบียร์ ลองคิดดูอีกทีก็ได้นะคะ
อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำเลยค่ะ ถ้าคุณเข็มฟังภาษาคนรู้เรื่อง พูดครั้งเดียวก็น่าจะเข้าใจแล้วนะคะ ฉันขอตัวนะคะ
คุณเบียร์คะ คุณเบียร์ คุณเบียร์คะ โอ๊ย วันอะไรของฉันวะเนี่ย มันโดนเทงานอีก เจ้านายรู้จะเป็นยังไงวะเนี่ย โอ๊ย ชิบหายแล้ว ฮัลโหลค่ะเจ้านาย
ฮัลโหลเข็ม ผมไล่คุณออกนะ
อะไรนะคะ ไล่ออก อะไรกันนะคะเจ้านายฉันยังไม่ได้ทันทำผิด อะไรเลยนะคะ
ไม่ต้องพูดมาก ออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว
เจ้านายคะ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรวะเนี่ย ปากพาซวยแท้ๆ